ก็เหมือนที่บอกไปครับ ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องเริ่มจากบวชก่อนครับผม
อ่า
บวชก่อนแล้วก็มาเบียด
เออ
ครับผม
ภายในปีนี้ไหม
เรา plan ไว้จะจะบวชเมื่อไหร่คะ
ต้องรอดูครับ
อืม
คือยังแบบไม่ได้มีวันกำหนดชัดเจน
ต้องรอดูครับ
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
อันนี้คือเป็นความลับทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าเรายังไม่ได้ plan ไว้
อยากอยากเซอร์ไพรส์มากกว่าครับผม
อืม
อยากเจออะไร
อยากเซอร์ไพรส์อยากอยากเอ่อ ให้มั่นใจให้พ่อแม่เอ่อตัดสินใจได้เลยครับผมครับผม
อืมพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
ต้องรอดูครับผม
อ๋อ
ต้องรอดูครับ
เออ
ครับ
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน
เรียบร้อยครับคุยคุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องบวชครับครับผมเพราะว่าตอนนี้คือผมผมไม่รู้ว่าแต่แต่ละคนนะครับเขาแบบจะวาง
อืม
step ไว้ยังไงแต่ผมก็คง บวชแต่งงานแล้วก็สร้างบ้านอะไรมีบ้านประมาณนั้นครับ
ก็แสดงว่าเราวางแผนไว้ทุกอย่าง
ใช่ครับวางแผนนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้พูดเรื่องบวชกับพ่อกับแม่ครับครับผมแต่ว่าเรื่องเรื่องวันหรือว่าวัดอะไรเงี้ยคือแล้วแต่พ่อแม่เลยครับ
อืมอย่างที่เขาบอกว่าเราจะแต่งปีนี้นี่จริงไหม
ไม่ครับผมแค่บอกไปว่าเอ่อต้องเริ่มจากบวชก่อนแล้วค่อยมาแต่งครับ
อืม
ถ้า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 สมมุติว่าบวชแล้วเรื่องแต่งงานก็คงต่อครับแต่ยังไม่ไม่ไม่ได้ลงวันหรือ detail ของเรื่องแต่งงานครับ
ที่เราบอกเซอร์ไพรส์นี่คือเซอร์ไพรส์ใครอะไรยังไง
เซอร์ไพรส์พี่ๆครับพี่ๆสื่อครับ
เออ
เซอร์ไพรส์พี่ๆสื่อครับผม
ตอนนี้ไม่เซอร์ไพรส์
แสแสดงว่าล็อกวันล็อกอะไรไว้แล้วแค่รอประกาศ
ใช่ครับ ครับผม
ปีนี้หรือเปล่าคะหรือว่าปีหน้า
นั่นสิครับผมก็ว่าอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วเรื่องแต่งก็คือแบบคุยกับทางครอบครัว ผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว
ตอน คือเรื่องเรื่องแต่งงานคุยกันมาตลอดครับเรื่องแต่งงานคุยกันมาตลอดแต่ว่าตอนนี้อยากอยากเคลียร์เรื่องเอ่อเรื่องบวชก่อน
อืม
ถ้าเรื่องบวชเสร็จปุ๊บก็จะไปต่อเรื่องแต่งงานครับ
แสดงว่าความรักมันสุกงอม
ครับผมหวานฉ่ำครับ
เออ
ครับผม
เออหวานยังไงบ้างความรัก
ก็ ก็น่าจะเหมือนคู่คู่แบบเอ่อทั่วไปที่เขาแบบเป็น partner กันก็ หอมแก้มกอดกันอะไรอย่างงี้น่ารักน่ารักนะครับผมก็ประมาณนั้นครับอย่าถามเยอะครับเดี๋ยวผมเขินครับผม
พอเห็น <laughs> พอเห็นหลานๆอะไรอย่างนี้มันเกิดความแบบเฮ้ยพอได้ถ้าได้แต่งจริงมันมันต้องมีเลยไหมอะไรอย่างงี้
ครับผม อันนี้ก็พูดยากครับแต่ถามว่าอยากมีมีลูกไหมอยากมีครับ
อืม
อยากมีแต่ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นถ้าแต่งไปแล้วคือจะมีเลยไหมจะยังไงครับก็ไม่รู้แต่ใจใจก็อยาก
อืม
ไม่อยากให้อายุเยอะไปครับผม
อืมทางพ่อแม่เราบังคับไหมแบบว่าเออถ้าแต่งแล้วก็มีเลย
ครับ ก็มีผู้บอกว่าอยากอยากอยากให้อยากให้มีหลานแล้วอยากให้มีอยากให้มีหลานชายครับประมาณนั้นแต่ก็อยากไปทีละ
อืม
step ก่อนครับ
ก็คืออยากมีหลานชาย
ใช่ครับพ่ออ่าแม่แม่แม่ครับแม่อยากให้มีหลาน
ส่วนส่วนตัวเรา ส่วนตัวเราอยากมีหลานชายไหม
ผู้ชายผู้หญิงได้หมดครับผมก็รักครับลูกเราครับ
แล้วแบบเราเราคิดว่าเราจะมีวิธีแบบธรรมชาติไหมหรือว่าอยากจะทำเราเพราะอยากได้หลานชาย
ครับผม อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอแนะนำด้วยแล้วก็ยังไม่เคยไปเอ่อ
ยังไม่เคยไปคุย
ตรวจ
ใช่ไม่เคยไปตรวจครับผมใช่ครับ
เอ๊ะแต่ก่อนอันนี้เคยเราเซอร์ไพรส์ซื้อคอนโดอะไรใช่ไหม
อะไรนะครับ
ใช้ซื้อคอนโดป่ะ
ใช่ครับผม
คุณพ่อรู้ไหม
ยังครับแต่พี่ๆรู้กันแล้วครับผมยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพ่อครับพอเวลา เวลากลับไปบ้านพ่อเขาเขาก็เหนื่อยๆเขาคิดเรื่องงานอีกผมก็ไม่รู้จังหวะแบบ
ก็คือเราเราซื้อไว้ซื้อไว้แล้วคือเป็นแบบว่ามัน
ครับคือ
เรือน
เรือนเรือนหอด้วยปะ
เออ
เออมันเป็นฝันผมอยู่แล้วครับผมผมอยากอยากอยากมีคอนโดอยู่แล้วครับเหมือนแบบว่าแบบมีบ้านแล้วมีคอนโดอย่างเงี้ยครับเพราะ
ก็แสดงว่าจะมีทั้งสองเลยทั้งบ้านทั้งคอนโด
ใช่ครับเพราะว่าบ้านเนี่ยผมคิดไว้ว่าถ้ามีก็คือตอนแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่คอนโดก็แบบเวลาทำงานเราก็มานอนได้เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเวลาแบบเราทำงานคิดอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้มีหลายที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อแล้ว
แล้วแล้วคนกลับมาถามตาหม่ำอยากอุ้มหลานไหมคะตาหม่ำ
น่าจะอยากอุ้มครับแต่เขาบางฟอร์มครับผม
อ่าอันนี้หลานจากลูกชายคนโตเลยนะ
ครับ ครับผม
โอ้เรา
อะไรนะครับ
หลังจากลูกชายคนโต
หลานจากเออจากคนเล็ก
ครับ คนเล็กผมก็เลยงงไม่ใช่คนโต
คนเล็กคนผิดเออ จากลูกชายไงเออ
ครับผม
แต่ก็ไม่เคยถามเนาะ
ใช่ครับไม่เคยถามแต่ว่าแม่อยากอยากได้หลานชายครับ ครับผม
พร้อมลุยละ
ครับพร้อมพร้อมพร้อมบวชครับพร้อมบวชก่อนครับผมแล้วก็
เออ
แต่งงานก็คงจะตามมาแหละครับแต่ยังไม่รู้ detail ครับผม
อย่างที่เราบอกว่าอยากมีแผนสร้างบ้าน
ครับผม
ด้วยตอนนี้เริ่มหรือยังความคิด
เอ่อคือมีความคิดครับแต่ถ้าเริ่มเลยยังยังครับเพราะว่าคงต้อง น่าจะช่วงไล่เลี่ยกันกับแต่งงานครับผมว่าเพราะว่า
ก็คือสร้างแต่งช่วงเวลาที่จะแต่งกับสร้างบ้านคือพร้อมกัน
ใช่ต้องต้องน่าจะเวลาเดียวกันครับเพราะ
มันจะมันจะทันเป็นเรือนหอไหม
ก็ต้องรอดูว่าเราได้ผู้รับเหมาแบบไหนนะ <laughs> ครับผม
แต่ก็อยากจะให้มันทันทันกันใช่ไหม
ก็ก็อยากให้ให้ทันแล้วก็แบบเหมือนแบบบ้านนี้แบบเป็นแบบสำหรับครอบครัวไม่อยากไม่อยากสร้างบ้านแล้วแบบอยู่คนเดียวก่อนนะเพราะผมแบบอยู่บ้าน กับพ่อกับแม่แล้วแบบพ่อกับแม่ไปทำงานแล้วแบบอยู่บ้านคนเดียวแล้วมันใหญ่แล้วมันแบบมันเหงา
อ๋อเหรอ
เลยรู้สึกแบบอยู่คอนโดแล้วแบบ
อ๋ออบอุ่นเล็กๆอบอุ่น
นั่นกว่าใช่ใช่ครับผม